สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้เฮามาเที่ยว สิมาเบิงสะพานเปิดเพื่อให้เรือผ่านไประหว่างเรือสิไปวีโรเดยะเรือสิไปตัมเปเรค่ะ หม้องจอดรถนี่ก็คือแบบเต็มค่ะ เต็มไปเบิดจ้ะ เต็มไปเบิดเนาะค่ะเนาะ ถนนก็จอดได้ค่ะ เพราะว่าจะเป็นแบบว่าบ่ค่อยมีรถใหญ่มาวิ่งค่ะ จะมีรถจอดตามสบาย มีร้านอาหาร มีร้านไอศกรีมค่ะ มีหม้องให้จอดเรือค่ะ เพิ่นก็จะเอาเรือมาจอดค่ะ ทุกปีจะมีเรือมาจั่งซี้ค่ะ ปีที่แล้วก็ปรึกษากับพ่อใหญ่อยู่ว่าสิจอดเรือแถวนี้ แต่ว่าก็บ่ได้มาค่ะ เรือก็ตอนนี้ก็พ่อใหญ่เลาบ่มีเวลาค่ะ ร้านอาหารเยอะแยะเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันค่ะ จ้ะ โอ๊ย หอม หอมกับข้าว <laughs> เรือค่ะ เรือ เขาสิมีรูปภาพออก อันนี้มีแนวกินค่ะ ไปดูกันค่ะ ไปดูกัน ดูกันค่ะ ของเรามีร้านไอศกรีมค่ะ มีร้านไอศกรีมนะคะ ร้านอาหารเฮรามิ ฝรั่งก็จะมานั่งเต็มค่ะ ฝรั่งจะมานั่งเต็มเนาะค่ะเนาะ มารอดู รอดูเรือ เรือ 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 คนมาเยอะค่ะ โอ้ จะพาไปดูมอเตอร์ไซค์ สวย มอเตอร์ไซค์อีหยังสิยาวปานนั้น ไปเบิ่งค่ะพี่น้อง อันเซเลบเขาไปซื้อน้ำอยู่ หนีจากเซเลบมาค่ะ <laughs> ไปค่ะ ไปดูมอเตอร์ไซค์อะไรจะสวยปานนั้น เท่มากเลย โอ้ย ผมบ่เคยเห็นค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ เออ สิพาไปเบิ่ง มันนั่งได้จักคนล่ะพี่น้องตวงไป <laughs> มาดูค่ะ มาดู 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 อะไรอะ มันเท่มากเลย ป๊าด เท่มากเลยพี่น้อง เนี่ย งามค่ะ เบิ่งดูพี่น้อง สวยมากเลยอะ ว้าว เบิ่งดู อย่างงามเลย ติดธงชาติ finland พร้อม อย่างสวยเนาะ เรือมาจอดค่ะ ก็เคยมาตกปลาครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> บ่ได้ปลาจักตัวตอนนั้น นี่ค่ะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง พ่อกับลูกเขาเจ้าสิมาลงเรือกันค่ะ นี่เพิ่นสิเอาเรือมาจอด ถ้าเบิ่งค่ะ ถ้าเบิ่งวิธีเอาเรือลงเด้อค่ะ บ่ได้ยากเด้ โอ้ ลมดีค่ะ เต็มรถ บ่ต้องห่วง เดี๋ยวเราสิรอเบิ่งเพิ่นเอาเรือลงค่ะ เรือเยอะมากค่ะ บ่ได้เอาเรือลงยากเด้พี่น้อง พวกมาขี่เรือก็หลายแฮง พ่อกับลูก พ่อกับลูกคู่กันเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดี คนก็มาหลายเนาะค่ะเนาะ มืออาจสิกระเทือนไปหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ ย่างมือสั่นนิดนึง บรรยากาศทะเลสาบ คนมาหลายพี่น้อง ทั้งคนมากิน ทั้งคนมาอิหยังก็หลาย มานั่งกินกัน เรือกำลังออกไป เรือกำลังออกไปแล้วพี่น้อง ทางนี้สิไปตัมเปเร เอ้ย ทางนี้สิไปมัวโรเร ไปจากมัวโรเรสิไปหาคุรุก็ได้ ไปหาวิรัตก็ได้ ตรงนี้ ก็สิยาวไปทางพุ้นค่ะ ทะเลสาบ สามารถไปได้ แต่ถ้าเฮาสินั่งเรือ เฮาต้องมาขึ้นเรือ เขามีเวลาของเขาค่ะ มีเวลาของเขาให้มาขึ้น แต่ยามแลงๆ สิบ่มีแล้วค่ะ เรือแบบท่องเที่ยวน่ะ จากนี่ไปเที่ยวไปหาตัมเปเรจะท่องล่องนำน้ำไปเรื่อยๆ เบิ่งบรรยากาศค่ะ ตอนนี้ท่ากำลังสิเปิดออกอีกแล้วค่ะ ไปค่ะไปเบิ่งเขาก็จะเปิด ตรงนี้สะพานมันจะเปิดได้ค่ะ สะพานจะเปิดได้ เขาสิเปิดให้เรือไปกักไว้ข้างในแล้วเสร็จแล้วเขาสิเปิดสะพานตรงใหญ่ตรงที่รถวิ่งวิ่งแล่นผ่านเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้เขาจะเปิดอ้าออกประตูน้ำค่ะเอิ้นว่าประตูน้ำเนาะค่ะเนาะ เขาจะเปิดอ้าออกแล้วก็ให้เรือเข้ามาอยู่ข้างในได้ค่ะ อันนี้อ้าออกประตูเหล็กจะอ้าออกค่ะ เพื่อจะให้เรือเขาไปกักรอด้านในค่ะ เสร็จแล้วก็ปล่อยให้เรือทะลุฝั่งนี้ไปหาฝั่งพู้น คนที่เขามีเรือเขาก็จะไปเที่ยวกันจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่เขาสิเปิดไฟเขียวบอกว่าคุณเข้ามาได้ซะนี่นะว่าอ๋อสกูตเตอร์ลำนี้สิอยากไปค่ะเพิ่นสิมากักเพิ่นสิมาสกูตเตอร์ลำนี้สิมา สกูตเตอร์สิมาเข้าสิมารออยู่ในนี้ค่ะ เขาสิบอกว่าให้เข้าไปได้เปิดไฟเขียวให้เข้าไปได้เนาะค่ะเนาะ สกูตเตอร์สิเข้าไปรออยู่ด้านในฝั่งนั้นก็สิต้องเปิด แต่ถ้ามีเรือลำสูงๆมาสะพานตัวใหญ่นั่นสิเปิดขึ้นค่ะ สิหันออกเพื่อสิให้เรือผ่านเรือที่มันสูงๆผ่านได้แต่ถ้าเรือเล็กๆจั่งซี้สะพานตรงใหญ่ๆน่ะมันจะบ่เปิดออกค่ะ สะพานที่วางสะพานเหล็กรถสำหรับรถแล่น นี่เขาสิเอาเรือไปจอดไว้ด้านในเนาะค่ะเนาะ มือก็สั่นสั่นเดะเดี๋ยวนี้ เรือลำนี้จะขอผ่านค่ะ เรือลำนี้เพิ่นจะขอผ่านไปเนาะค่ะเนาะ มันเรือโบราณเดะอะ ซักกี้ว่าซั้นชื่อเรือเพิ่น อ๋อมีสองลำค่ะลำนั้นก็สิไปคือกันค่ะ มีมาแต่ว่ามีสกูตเตอร์ลำหนึ่งไปรอท่าแล้ว เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันค่ะ เบิ่งกัน ถ้าลำนี้มาสะพานสูงน่าจะเปิด ไปค่ะไปเบิ่ง ไปดูกันไปดูกัน เด็กๆเด็กน้อย บ่ว่าแต่เด็กน้อยมักเบิ่งเนาะพ่อแม่เขาเจ้าก็พาลูกมาเบิ่ง นี่เขาจะมาจอดรอตรงนี้ค่ะ จะไปเบิ่งเนี่ยตรงนี้คือเขาจะปิดไว้เด้อค่ะแต่นี่เขาปิดเขาเปิดให้รถให้เรือบ่ใช่ให้รถให้เรือเขามารอท่าค่ะรอเพื่อจะไปนี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ อันนี้สะพานตรงที่รถวิ่งผ่านค่ะ เปิดออกแล้วค่ะ เพราะว่าสิมีเรือลำใหญ่ เรือลำใหญ่ลำสูงขอผ่านเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่ค่ะ มันจะหันออกจั่งซี้แล้วก็จะปิดรถสองฝั่งไว้บ่ให้รถแล่นมาค่ะ รถจะ สะพานเหล็กตรงนี้จะเบยออกเพราะว่าเรือลำสูงนั่นสิมาขอผ่านค่ะ นี่เป็นสะพานเหล็กที่รถแล่นผ่านคิดเบิ่ง เทคโนโลยีเขายังแบบทันสมัยแล้วบ่แม่นว่าเปิดมื้อละเทื่อเด้อค่ะ เปิดอยู่ตลอดค่ะ เปิดไว้ตลอดเนาะค่ะเนาะ นี่เรือลำนี้จะผ่านค่ะ เรือลำนี้จะมาขอผ่าน เราจะเดินขึ้นไปข้างบนค่ะ ให้เห็นกันชัดๆว่าทะลุไปแนวใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เรือสิมารอตรงนี้ค่ะ ประตูฝั่งนี้ก็จะเปิดค่ะ แต่ว่าประตูฝั่งนี้ยังไฟแดงอยู่เนาะค่ะเนาะ ยังไฟแดงอยู่ยังไม่เปิดนะคะ นี่เรือสองลำที่ว่าสะพานสูงตรงนี้เขาเปิดเพราะว่าลำนี้มันสูงค่ะ มันจะต้องเปิด มันจะต้องเปิดเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ มาจอดเทียบท่ารอ อันนี้ไฟแดง ยังอยู่ไฟแดงค่ะ ประตูฝั่งนี้ยังไม่ทันเปิด ผู้ที่ต้องการสิไปตัมเปเร่ต้องมาตรงนี้ค่ะ เพิ่นสิไปท่องเที่ยวเนาะ บางคนเพิ่นก็เป็นนักเที่ยวเนาะ บางคนก็เป็นเรือนี่ลำนี่เรือตกปลาลำใหญ่นี่เรือตกปลาค่ะ เพิ่นจะรออยู่ ฝั่งนั้นจะปิดเข้าแล้วค่ะ ประตูน้อยนั่นจะปิดเนี่ยประตูใหญ่นี่เราก็จะปิดเนาะค่ะเนาะ มันจะปิดมาหาเราค่ะ ตอนนี้กำลังขยับมาหาเราช้าๆเนาะค่ะเนาะประตูเหล็กตรงนี้ ประตูใหญ่จะเลื่อนมาปิดค่ะ เทคโนโลยีสุดยอดค่ะ นี่มันจะมาปิดเสมอกันตรงนี้ค่ะ นี่รอยมันจะเข้ามาตรงนี้ มาปิดตรงเสมอกันเนาะค่ะเนาะ แล้วรถมันก็จะเปิดไฟเขียวให้รถแล่นผ่าน นี่เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่มาคำว่าปิดแล้ว ปิดกรึบกรับ นั่น ไว้ นี่ค่ะ ปิดเรียบร้อยแล้วที่นี่รถฝั่งนี้ก็จะมาเนาะค่ะนะรถฝั่งนี้จะรออยู่ค่ะ รออยู่เขาจะมีที่กั้นเนาะค่ะเนาะ รอที่กั้น ฝั่งนี้เขาจะไปเนาะค่ะเนาะ ฝั่งนี้จะออกไป ฝั่งนี้รอประตูเขียวจะเปิดค่ะ มันสิออกไปสู่ตัมเปเร่ค่ะ ยังกักเรือไว้อยู่ค่ะ ยังบ่ทันปล่อยไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวประตูนี่ก็จะออกแล้วก็เขาก็จะผ่านไปได้ค่ะ ตอนนี้ยังเปิดไฟแดงอยู่ค่ะ ประตูอ้าออกแล้วค่ะ ประตูอ้าออกแล้ว เตรียมตัวไปได้ค่ะ ไปแล้ว ประตูอ้าออกแล้ว เตรียมตัวไปค่ะ เตรียมตัว <laughs> อันนี้เพิ่นบ่น่าสิเป็นคนฟินแลนด์ เรือเพิ่นสิเป็นธงชาติแบบนี้ บ่รู้ว่าประเทศอิหยัง แต่อันนั้นน่ะลงธงชาติเรือฟินแลนด์ คนฟินแลนด์ ไปค่ะ ไปแล้ว เปิดแล้วเรียบร้อย เปิดแล้ว อันนี้ก็ขึ้นไฟเขียวค่ะ ไปได้ว่าซั่นน่ะ โอ้ ภรรยาเพิ่นอยากถ่ายวิดีโอ ขึ้นง่อยโต๊ะ แม่ใหญ่เจ้าง่อยดีๆเด้อ เพิ่นสิมีสกูตเตอร์ลำนั้นเพิ่นสิออกหน้าไปเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว พอเพิ่นไปจบ ก็จะปิดประตูเข้าเหมือนเดิมค่ะ ประตูอ้าออกแล้วค่ะ ประตูอ้าออกแล้ว เตรียมตัวไปได้ค่ะ ไปแล้ว ประตูอ้าออกแล้ว เตรียมตัวไปค่ะ เตรียมตัว <laughs> อันนี้เพิ่นบ่น่าสิเป็นคนฟินแลนด์ เรือเพิ่นสิเป็นธงชาติแบบนี้ บ่รู้ว่าประเทศอิหยัง แต่อันนั้นน่ะลงธงชาติเรือฟินแลนด์ คนฟินแลนด์ ไปค่ะ ไปแล้ว เปิดแล้วเรียบร้อย เปิดแล้ว อันนี้ก็ขึ้นไฟเขียวค่ะ ไปได้ว่าซั่นน่ะ โอ้ ภรรยาเพิ่นอยากถ่ายวิดีโอ ขึ้นง่อยโต๊ะ แม่ใหญ่เจ้าง่อยดีๆเด้อ เพิ่นสิมีสกูตเตอร์ลำนั้นเพิ่นสิออกหน้าไปเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว พอเพิ่นไหว้จบ ก็จะปิดประตูเข้าเหมือนเดิมค่ะ Laivan nousun paikka odottaa laivan tässä suunta Tampereen. แบบว่าเรือนี่สิไปตัมเปเร่ค่ะ ทางฝั่งทางนี้สิไปตัมเปเร่เนาะค่ะเนาะ ซุมที่ไปตัมเปเร่ก็ไปแล้ว เขาเจ้าก็สิไปย่างเดินออกกำลังกายแถวพุ้นค่ะ คนฟินเขาสิชอบแบบนี้ค่ะ คนฝรั่งเนาะ มักย่างออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ
ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พามาเที่ยวก็มีความสุขแล้วเนาะค่ะเนาะ มีความสุขหลายๆ เลย แบบเห็นบรรยากาศเห็นอีหยังแล้ว ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่มาดามฝรั่งขี้งกนำแหน่เด้อจ้าเด้อ โปรดติดตามคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ